สวัสดีครับ วันนี้ก็ ฮัลโหลวันนี้ก็อยู่กับผมโยชินะครับวันนี้ก็ไม่ได้ เราก็จะกลับมาทำคลิปกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเราก็หายไปนานแสนนานเหลือเกิน เพราะว่าผมทำงานเนาะเหนื่อยๆก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำวันนี้ก็เป็นตัวนะครับ ก็มาทำกันดีกว่าเราก็จะไม่ได้มาเล่นเป็น deck profile หรือเราไม่ได้มาทำคลิป deck profile กันเหมือนเดิมเนาะเราก็จะมารีวิวของมาส่องของนั่นแหละ จากอนาคตนะครับ ที่ว่ากำลังจะเข้ามาในประเทศไทยแล้ว ก็คือเป็น Trial Deck ของภาค D นั่นเองนะครับ ที่เป็น starter เนาะทั้ง 5 ชุดนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเนาะ ก็คือจะรีวิวไปทีละชุดเลยนั่นเอง ทีละคลิปนั่นเองนะครับ ก็รอๆกันหน่อย อาจจะเป็นอาทิตย์ละ3อันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างอ่ะทีผมก็เปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาญี่ปุ่นละเพื่อทำให้การ์ดมันสวยขึ้นนะครับ ซึ่งไอพวกคำแปลอะไรผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลย ก่อนรับชมนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูอะไรในช่องผมก็ลองย้อนไปดูได้นะครับ ก็ จะขอบคุณมากๆเลย ถ้าจะกดไลค์กด sub ให้ด้วยนี่ก็จะขอบคุณมากๆเลย แล้วไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างเนาะใน deck ของ Trial Deck นะครับ ไปกันเลย โอเค เราก็มาอยู่ในหน้า shop แล้วนะครับ ซึ่ง หน้าตาของ deck Trial Deck มันก็จะประมาณนี้แหละ ซึ่งผมจะไล่จากชุดของยูยูไปก่อนเนาะ แล้วก็จะค่อยๆไล่เป็นไปทีละลำดับนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อไปหมดแล้วแหละ แต่ว่า ก็เดี๋ยวของไทยกำลังจะมาแล้ว เผื่อใครที่อยากเล่นภาค D นะครับ แบบว่าอยากเล่นจริงๆเนาะ ก็ลองมาดูเป็นไกด์ เป็นวิทยาทาน เป็นแนวทาง เป็นทางเลือก เป็นอะไรก็ตามที่คุณอยากจะสรรหา ดูไว้ก่อนแล้วกันเนาะเราไปดูกันเลย ก็เป็นชื่อ deck ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มันก็เป็นแค่ชื่อ deck ของมันนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ สัดส่วนของการ์ดทุกใบใน deck นะครับ ก็จะมีเริ่มจากเกรด4ไม่มีนะครับ ออเดอร์การ์ด3ใบ เกรด3 7ใบ เกรด2 11 เกรด1 11ใบ เกรด0 21ใบนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่เกรด0กันก่อนนะครับ Sunlight Egg ระบบภาคนี้ก็จะมีระบบที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ ride deck นั่นเอง ride line นั่นแหละ ride line คืออะไร ride line ก็คือการที่เราสามารถเซตการ์ดได้นะครับ ตั้งแต่ 0 1 2 3 มันจะทำให้ปัญหาในการ screw เกรดของเราหมดไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย ซึ่งผมก็ชอบชอบนะครับ ระบบภาคนี้ อ่ะ พูดพามาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มของเราก็จะเป็น Sunlight Egg นั่นเองนะครับ Sunlight Egg มี skill บอกไว้ว่าเมื่อมันเริ่มทีหลังเนาะเมื่อเราเริ่มเป็นคนที่2และเรา ride การ์ดอะไรก็ตามทับอ่ะเรา ride เกรด1ทับใช่ไหมครับ ก็จะได้จั่วหนึ่ง ซึ่ง skill มันจะไม่เหมือนกับภาค V เนาะภาค V นี่ตัวเริ่มทุกตัวเนี่ย ต่อให้เราเริ่มก่อนเรา ride ปั๊บเราก็ได้จั่วนะ แต่ว่าภาคนี้ก็จะเปลี่ยนหน่อย ใครเริ่มทีหลังแล้ว ride ทับก็จะได้จั่วแทนนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าดีไหมก็ มีระบบ ride line มาให้แทนก็ถือว่าดีนะครับ ก็เจ้าๆกันไปเนาะโอเค ก็จะ ride อีกหนึ่งใบเนาะ ต่อมาก็เป็น trigger นะครับพวกชื่อ unit นี่ผมอาจจะพูดแบบ มันอาจจะ สำเนียงมันอาจจะไม่ตรงอะไรก็ต้องขออภัยนะก็พูดให้พอเข้าใจแล้วกันเนาะก็เป็น Blessed Maiden Pale Blessed Maiden Blessed Maiden นะครับโลนานะครับที่จริงผมชอบเรียกน้องเขาว่าโลนานะ เรียกว่าโลนาดีกว่าน่ารักดี แต่ชื่อจริงๆเขาก็ต้องชื่อว่าโลนาแหละเพราะว่ามันอ่านว่าโลนาเต็มเต็มเลย เป็น heal trigger vanilla ปกตินะครับ น้องก็ art น่ารักดีก็ ผมก็ยังใส่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ heal trigger สามารถใส่ได้แค่4ใบเนาะ แล้วก็ในกรณีที่ เราเช็คได้จาก damage หรือจากการได้เช็คเนี่ย ถ้าเกิด damage zone ของเรามีมากกว่าคู่แข่งหรือเท่ากับคู่แข่ง เราก็จะสามารถฟื้นฟู1 damage ได้นะครับ เป็นการช่วยชีวิตของเรานั่นแหละ ซึ่งทุก deck ก็คงใส่ heal trigger กัน4ใบอยู่แล้วล่ะเนาะ ยกเว้นบางสายที่มันบ้าใส่คี16อะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะต่อมาก็เป็น front trigger นะครับBlessed First Monk ก็เป็นตัวนี้ผมจำชื่อได้ แต่ชื่อไทยนี่ผมไม่แน่ใจ อ๋อนิโกะนะครับ ผมเรียกมาว่านิโกะผมไม่ได้อ่านชื่อหน้ามันหรอก แต่อันนี้ต้องอ่านชื่อหน้าด้วยนะ ก็เป็นนิโกะนะครับนิโกะมันก็เป็น front trigger นะครับ ซึ่งสีแดงมันก็สามารถใส่ front ได้เนาะภาคนี้ มันก็มี front มาให้เราใส่ละ ก็Front trigger เนี่ยมันใส่ได้นะสำหรับ deck ของยูยูแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเล่น front trigger ก็ไปใส่เพิ่มเป็น ทาง critical ก็ได้นะครับ เพื่อให้ออกผลการโจมตีที่รุนแรงนะครับ ก็สามารถใส่ได้ ต่อไปก็มาดูกันที่เกรดศูนย์ใบต่อไป เกรดศูนย์ใบถัดไปก็เป็น draw trigger แล้ว เป็น draw vanilla vanilla นะครับ ไม่มี skill อะไรทั้งนั้นเลย เมื่อเช็คได้ก็จั่วหนึ่งแล้วก็บวกพลัง10,000ให้ unit หนึ่งใบ ไม่มี skill อะไรเลยนะครับ ก็ชื่อง่ายๆของเขาก็คือโจคุสะนะครับ ก็เป็น พระคาถาแห่งเปลวเพลิงนะ โจคุสะนั่นเองนะครับ โอเค ก็เป็น draw trigger ของ nation สีแดงนะครับ Dragon Empire นั่นเอง ต่อมาก็เป็นโรน่านะครับที่จริงพวก trigger เนี่ยมันจะให้มาสัดส่วนโอเคนะครับ ซึ่งมันจะตัดไปที่ trigger พิเศษใบหนึ่ง ต่อมาก็เป็น Blessed Maiden Lona นะครับ ลอน โซอี้นะ เอ้ย ผมจำไม่ได้นะตัวนี้ ใช้บ่อยๆ แต่จำไม่ได้ลืมไปละ ซอนนี่นะครับผมเรียกว่าซอนนี่ดีกว่า เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ชอบเรียกว่าซอนนี่ ที่จริงมันชื่อว่าโซเน่นะครับ ที่จะเรียกแบบไหนก็ได้แหละ เพราะยังไงมันก็เป็น critical trigger เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะก็โซเน่นะครับไม่มี skill อะไรเลยก็เป็น critical trigger ปกติเนาะ เมื่อเราได้เช็คได้ เราก็เพิ่ม cri ให้1ใบนะครับ เพิ่มพลัง เพิ่ม cri ให้ unit 1ใบที่เลือก หรือถ้าตก damage เราก็เพิ่ม cri เพิ่มพลังให้1ใบนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ เป็น trigger vanilla ปกติปกติ ต่อมาเป็น trigger พิเศษนะครับ ที่จะเป็นฟังก์ชันใหม่ของภาคนี้เนาะ format D ก็จะมี trigger พิเศษนั่นก็คือ Over Trigger นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันที่ การ์ดกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างการ์ดก็จะเป็น trigger แบบปกตินะครับ มี shield power เอ้ย มี shield ถึง 50,000 เลยนะ แล้วก็มี เป็นในสัญลักษณ์ไอคอน trigger นะ ก็จะเป็น100ล้านนั่นเองนะครับ เป็น 10,000 บวกบวกบวก ที่จริงมันก็เป็น100ล้านนั่นแหละเรามาดูที่ skill กันดีกว่า การ์ดใบนี้สามารถใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับ ต่อหนึ่ง deck เนาะ ก็ถ้าใส่ over trigger แล้ว มันก็จะตัดสัดส่วน trigger ไปใบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็สามารถต้องเลือกเอาว่าจะใส่ cri ไหม แต่ที่จริงทุก deck ก็คงใส่ over trigger กันหมดแหละ แต่ว่า บาง deck ก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้ ที่จริงไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าก็ใส่ดีกว่านะครับ เพื่อความคุ้มค่าเนาะ แล้วก็เมื่อเราเช็คการ์ดใบนี้ หรือเราตก dam นะ ก็คือเราเจ็บ dam แล้วเราเจอการ์ดใบนี้ เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ออกจากเกมนะครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ หลังจากนั้นเลือกพลังให้ unit นะครับ ก็คือเลือก unit หนึ่งใบ แล้วก็บวกพลัง100ล้านให้กับตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวนะครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกก็มันเพิ่ม100ล้านนั่นแหละ ก็คือพูดง่าย ฉันเจอใบนี้ปั๊บ คุณก็ตีไม่เข้าแล้ว ถ้าคุณไม่เจอ over trigger เป็นคำพูดเบียวๆต่อไปนะครับ ก็บวก100ล้านนั่นแหละ แล้วก็มี skill นะครับ เป็น skill เพิ่มเติมเนาะ สีเหลืองเนาะ ก็จะเป็น skill เมื่อเรา drive check นะครับ ก็คือตอนที่เราสมมติเรามี triple drive ใช่ไหม แล้วเราเช็คเจอใบนี้ ก็มี skill เพิ่มเติมนะครับ เลือก unit ของคุณอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็บวก power อีก100ล้าน ก็คือถ้าเราเช็ค drive check เจอการ์ดใบนี้ มันจะออกผล trigger 2ครั้งนั่นเอง ก็คือบวก100ล้าน2ตัวนั่นแหละ ก็จะบวกให้ตัวหนึ่งก็ได้ จะบวกให้อีกตัวหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ชื่อของใบนี้นะครับ ก็ไม่เอา ถ้าไม่เอาแบบ ความรู้จริงๆ มันก็ เป็นออบาเรียนะครับแล้วก็มีชื่อเต็มๆว่าราชันแห่งภูตแห่งความ มุ่งมั่นนะครับ ก็ออบาเรียนั่นแหละ แล้วก็เป็น trigger ที่เรียกกันว่าเคเลเมนนั่นเองนะครับ เคเลเมนทัลนั่นแหละ trigger ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปดูเกียรติสูตรอีกใบหนึ่ง เกียรติสูตรใบนี้ก็จะเป็นตัวเล่นหลักของเรานะครับสำหรับภาคนี้เลยก็สำหรับสายสีแดงของพระเอกเนาะ สายน้องยูยูนะน้อง ทริกสตาร์นั่นเองนะครับทริกสตาร์มี skill ง่ายๆเลยแค่อย่างเดียวเลยไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้ว นั่นก็คือ เมื่อตัวนี้อยู่ในช่อง rear guard นะครับการ์ดใบนี้จะไม่โดนไม่ตก ไม่โดนเลือก ไม่ตกเป็นความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ พูดง่ายๆก็คือไม่มีตัวอะไรก็ตามที่จะมาทำลายการ์ดใบนี้ได้ ถ้าไม่โดนโจมตีตายนะ แต่ว่าส่วนมากคนก็คงจะเอาไปหลบอยู่ข้างหลัง แล้วก็รอที่จะ overdress นะครับ ซึ่งเป็น keyword ของภาคนี้แหละ keyword ของสายนี้เลย ก็ใส่4นะครับก็เขาให้มา4ก็ต้อง4เนาะ ต่อมามาดูกันที่เกรด1นะครับเกรด1เดี๋ยวผมก็จะไล่ไล่ลายก่อนแล้วกันเนาะงั้นไล่ไล่ลายก่อนเพื่อคนดูจะได้ไม่งง มาดูกันที่ไล่ลายเกรด1กันก่อนนะครับ มิโกะแห่งเปลวเพลิงนะครับ ก็เป็น มิโกะแห่งเปลวเพลิงลีโนนะครับลีโนจังนั่นเอง มี skill บอกไว้ว่าเมื่อถูก ride ทับโดย มิโกะแห่งเปลวเพลิงเลยูนะครับ ก็ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Trickstar จากในกองของคุณหนึ่งใบ แล้วก็ call ลงช่อง rear guard อารมณ์ประมาณว่าเมื่อเรา ride เกรด2ที่เป็นเลยูใช่ไหม เราจะได้ Trickstar หนึ่งใบ 100%เลย เอาไว้เล่นกับพวกตัว overdress อื่นๆนะครับ ที่จะอยู่ใน BT อยู่ในนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ เอาไว้เป็นตัว setup นั่นเองนะครับ setup สำหรับ สายนี้เนาะ แล้วก็มี skill ที่สองนะครับที่เป็นคอนสีแดงเนาะก็คือเมื่อตัวนี้โจมตีมันจะบวก 2,000 ถ้าตีบนช่อง van มันก็จะบวกหมื่นเอ้ยบวกเป็นตีหมื่นนะครับ อยู่ใน rear ตีเองก็จะเป็นตีหมื่นนั่นเองนะครับ ก็ดีก็ถือว่าใช้ได้ ต่อมามาดูที่เกรดหนึ่งอีกใบเอ้ยเกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งนะครับ ที่เป็นของสามัญที่ทุก deck จะต้องมีนะครับ trial deck สมัยนี้จะต้องมีกันแล้วนั่นก็คือPerfect Guard นั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า PG นั่นเองผู้พิทักษ์เนาะจะเรียกอะไรก็ตามก็แล้วแต่เลยแล้วกันนะ มี skill นะครับก็ ง่ายๆนะครับ ผู้พิทักษ์เนาะก็สามารถใส่ได้แค่4ใบเนาะ Perfect Guard มันใส่ได้แค่4ใบแหละแล้วก็มี skill บอกไว้ว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง Guardian ทิ้งการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบ เลือก unit หนึ่งใบ จนจบการต่อสู้นั้น unit นั้นจะไม่ถูกฮิตนะครับ ก็จนจบการต่อสู้นะ ก็แปลว่าต่อให้คุณจะตีมา100ล้าน แล้วก็ถ้าเกิดคุณเจอการ์ดใบนี้ มันก็หยุดนั่นเองนะครับ เป็นการป้องกัน 100% พูดตามภาษาแบบจากแก่ก็คือ ตามภาคหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นการป้องกัน 100% นั่นแหละ แล้วก็ชื่อของใบนี้ก็ผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็เป็นมังกรนินจาผู้คุ้มกันนะครับ ฮายาชิคาเซนะครับก็เป็นมาแนวๆคล้ายๆนุบะทามะกับ มุราคุโมะเลยเนาะ นินจารอบสังหารเนี่ยที่จริงพวก Stealth Dragon นี่น่าจะเป็น รูบะมากกว่าต่อมาเกรดหนึ่งใบสุดท้ายแล้ว เป็น ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์มาเลยนะ ก็เป็นไอแองคาโลซอรัสนั่นแหละ ไอรอบอลนะครับ Dragon นะ แองไคโลวอลเลอร์นะครับ ก็เป็นบอลเลอร์นะครับ ก็เป็น แองไคโลซอรัสนั่นแหละ ที่อยู่ในจูราสสิกนะครับ ก็เป็นไอตัวรถถังนั่นแหละ มันก็เป็นตัววานิลา 8,000 ธรรมดาธรรมดานะครับ ที่เอาไว้ ใส่ในช่วงใส่ใน deck เอาไว้ทำให้ deck มันครบ แล้วก็ ถ้าเกิดตอนที่เล่น TD ไปทั TD ไปนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ก็เอาไว้ boost นั่นเองนะครับ boost 8,000 ก็ยังถือว่าดีนะ ก็อารมณ์ก็คล้ายๆมารอนบาร์ในภาคหนึ่งนั่นแหละ คิดถึงเนาะ อ่ะ ต่อมาก็มาดูกันที่เกรด2นะครับ เกรด2เราจะไล่จาก ride line แล้วก็ออเดอร์แล้วก็เป็นตัว key หลักนะ ที่ว่า เอาไว้เล่นกับ deck นี้นั่นเอง อ่ะ มาดูที่ key หลักของ เอ๊ะ มาดูที่ ride line ของเรากันก่อน น้องแสนสวยคนนี้แหละ อ่ะ มิโกะแห่งเปลวเพลิงนะครับเลยูนะครับ เลยูมี skill บอกไว้ว่าเมื่อถูกมังกรจักรพรรดิวงแหวนสวรรค์ เนวาน่าก็คือตัวเกรด3นั่นแหละเนวาน่าเนาะ โดน ride ทับนะครับ soul blast 1สามารถค้นหาการ์ดที่มีคำว่าเวอรีนา ที่ พูดง่ายๆคือมันเป็นตัวเกรด2ที่เป็นตัวเล่นของ deck นี้นั่นแหละ เอาขึ้นมือนะครับ แล้วก็ skill เหมือนกับ รีโนเลยก็คือเมื่อตัวนี้ตีมันจะตีออกเป็น12,000ถ้าตัวนี้อยู่ในช่อง rear แล้วตีเองก็ออก12,000เอาไว้หาเวอรีนาที่เป็นตัวเล่นนะครับ เอาไว้ทำ combo คู่กับทิกสตาร์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่หาได้แค่เวอรีนานะ นี่ต้องพูดไว้ก่อน เวอรีนาตัวปกติเลย อ่ะ ต่อมานะครับ เราไปดูกันที่ order card เนาะ order card เป็นนี้ก็จะเป็นออเดอร์ มันจะเป็นออเดอร์ที่เอาไว้ใช้เล่นนะครับ เป็น normal order นะครับ ก็สามารถใช้ได้แค่ในช่วง main phase เนาะ ก่อนเข้า battle phase นั่นแหละ และในช่วง main phase นะครับ ก็ มีค่า cost ก็คือการ counter blast 1เพื่อร่ายการ์ดใบนี้เนาะ เราจะแทนการคำว่าเล่นกลายเป็นคำว่าร่ายแทนแล้วกันเนาะ เพื่อให้มันสับมาดูสลวยสลวย Counter blast 1นะครับ เพื่อร่ายการ์ดใบนี้ เราสามารถเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ ก็คือจะเลือก unit ใบไหนก็ได้ของคุณนั่นแหละ ให้ตัวนั้นมันได้รับ power 5,000 หลังจากนั้น เราเลือกการ์ดที่มีคำว่าเวลีน่านะครับ ก็คือเวลีน่าร่างนี้เท่านั้นเนาะ จากใน drop zone แล้วก็เอาขึ้นมือนั่นเองนะครับ เอาไว้รีของนั่นเอง เพราะว่าเวลีน่าจะโดนตกเป็นเป้าได้ง่าย ถ้าเกิด มัน overdress แล้วเนาะ ใบนี้ก็เอาไว้ช่วยถมช่องว่างตรงนั้น แล้วก็ ขุดการ์ดได้ มา ต่อมามาดูกันที่ unit ของเราใบหลักของเราแล้วนะ นั่นก็คือ เวลีน่านะครับ ที่จริงตอนที่ผมเห็นแวบแรกผมนึกถึงไอตัวอะไรนะในบัดดี้ไฟอ๋อบอลโซเลนะครับ ก็คล้ายๆกันเนาะ มันเท่มากเลย ก็เลยชอบชอบนะครับ มี skill นะครับ มาดูที่ keyword ใหม่ของเรากันก่อน Overdress นะครับ skill Overdress คืออะไร Overdress มีเงื่อนไขนะครับ มันจะมีเงื่อนไขต่อของมันอยู่นั่นก็คือ ลอง Trickstar นะครับ เราสามารถลงสนามโดยการนำการ์ดใบนี้วางทับ unit ที่มีคำว่า Trickstar ก็คือ เอาใบนี้จากบนมือ ทับ Trickstar แล้วก็ประกาศว่า Overdress นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการประกาศว่าเราได้ทำการ Overdress ลงแล้วนะ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เป็นการวางทับ unit ที่มีก็ พอทับ Trickstar นั่นแหละ แล้วก็มี skill auto นะครับในช่อง rear เนาะเมื่อ unit นี้อยู่ในสถานะ Overdress นะครับ แล้วก็โจมตี vanguard ก็คือตัวนี้ต้องโจมตี vanguard เนาะ การ์ดใบนี้จะได้รับ power เพิ่มอีก 10,000 แล้วก็มี skill เพิ่มเติม Soul Blast 2 retire rear guard คู่แข่งได้1ใบนะครับ นอกจากจะได้พลังบวกหมื่นแล้วก็ยัง สามารถ Soul Blast 2แล้วก็ retire ได้ แต่คำแนะนำก็คือ deck นี้มันค่อนข้างกิน soul นะครับ ก็ ถ้าต้องการใช้ soul อะไรดีๆ ก็ต้องบริหารให้ดีเลยละไม่งั้น เราจะซวย แต่ว่าถ้าเกิด แค่พลังมันบวก แล้วก็ตีเกิน 20,000 ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับ บูสักหน่อยก็แรงแล้วเนี่ย ก็4ใบแน่นอนนะครับตอนนี้เกรด2ก็ผ่านไปแล้ว มาดูกันที่เกรด3ไอ Dragon Sword นะตัวนี้ก็ที่จริงมันก็เป็นตัวปกติปกตินะสำหรับ เลข3นะแล้วก็มีสัญลักษณ์ใหม่นะครับ ที่ หลายคนจะต้องรู้ไว้ก่อนว่าอยู่ในภาคนี้มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้น ที่อยู่บนไอข้างล่างไอตัว Twin Drive ก็คือ สัญลักษณ์ Persona Ride นะครับ สัญลักษณ์ Persona Ride คืออะไร ก็คือเมื่อเราทำการ ride unit ที่มีหน้าตาเหมือนกับใบนั้นนะเขาเรียกว่า Persona เนาะ แต่จะมี skill เพิ่มเติมก็คือเมื่อเรา Persona Ride เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ หลังจากนั้นใน turn นั้นของคุณ ไอ unit แถวหน้าของคุณจะได้รับ power เพิ่มอีก10,000นั่นเองนะครับ เป็น keyword ใหม่เนาะ เอ้ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ใหม่ที่มาในภาคนี้แหละ Persona Ride นั่นเองนะครับ ได้จั่วได้บวกหมื่นด้วยก็ถือว่าเป็นท่าปิดนะครับ เวลา ride ทับทีหนึ่งนี่ก็จะค่อนข้างกดดันเนาะสำหรับคู่แข่ง เรามาดูที่ skill ใบนี้ เมื่อตัวนี้ ทำการต่อสู้นะครับ ก็ใบนี้จะบวก power 2,000 เป็น 15,000นั่นแหละ ง่ายๆ ต่อมามาดูกันที่การใบสุดท้ายแล้วของ deck เรา และมันก็มีหลายร่างเหลือเกินนะครับ ก็ มันจะมีหลายร่างแน่ๆ แต่ตอนนี้เป็นร่างนี้แค่นี้ก็เก่งแล้ว มี skill นะครับมีสัญลักษณ์ Persona Ride เนาะก็เป็นตัวหลักเนาะ มี skill เป็น active กับ auto เนาะ ทิ้งการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบนะครับ เลือกการ์ดเกรดศูนย์จากใน drop zone นะครับ แล้วก็ call ลงช่อง rear guard ใบนี้มันเอาไว้ set up กับ Trickstar นะครับ แบบว่า Trickstar โดนเอ้ยลง dam ไปแล้วเอ้ยลง drop zone ไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถชุบ Trickstar มาเพื่อทำ combo กับเวลีน่าได้เองนะครับ ที่จริงมันสามารถเรียกเกรดศูนย์อะไรก็ได้ แต่ส่วนมากเราก็คงเรียก Trickstar อย่างเดียวเนาะ ยกเว้นเกรดศูนย์ใบอื่นที่มีความสามารถในการ support unit เรา unit เรานั่นแหละ มี skill ที่สองนะครับ เป็น auto เนาะ เมื่อตัวนี้โจมตีนะครับ counter blast 1 unit นี้และ unit ที่มี keyword overdress นะครับ อยู่ในสถานะ overdress อะไรก็ตามเนี่ย มันจะบวก power 10,000เนาะ ก็เป็นการแจกพลังนะครับ unit ที่มีความสามารถ overdress เนาะ ก็คือเป็น unit ที่เป็น overdress ก็ได้ แต่ไม่ต้องอยู่ในสถานะ overdress ก็ได้ อันนี้ผมพูดผิดขอโทษที ก็คือเมื่อตัวนี้โจมตี counter blast 1มันจะแจก power ให้กับ unit นี้ก็คือแจกให้บนช่อง van นะครับ หลังจากนั้นเพิ่มพลังให้ unit ที่มีความสามารถ overdress เนาะ ก็คือเวลีน่า ถ้ามีเวลีน่าสองข้างมันก็จะบวกสองมันก็จะบวกหมื่นทั้งคู่เลย แล้วก็ถ้าบวกกับเวลีน่าที่มี skill โอติดสถานะ overdress อยู่แล้วก็จะตีเป็น30,000นะครับ ค่อนข้างแรงเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ deck ยูยูแล้วนะครับ ก็ ดีๆมันก็น่าจะประมาณของไทยก็น่าจะประมาณ100 บาทเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไป pre กับเขาเลย ช่วงนี้ก็กำลังตามเก็บ van D เอ้ย van B กับ van G อยู่เนาะ เพื่อรอทำ deck พรีเมียม แล้วก็อาจจะทำสีแดงอันนี้ด้วย แต่สำหรับตอนนี้ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับ ก็ลองไป pre กับร้านค้าชั้นนำดูเนาะ ก็ลองไป pre กันได้เลย แล้วก็เตรียมรอเล่นกันได้เลยนะครับ ระบบใหม่ ระบบ Light Line ระบบ Persona แล้วก็ Over Trigger นี่ที่กำลังรอคอยกันนะครับ ว่าถ้ามันมาแล้วมันจะดีไหมก็ว่าดีมาก โดยรวมแล้วผมชอบระบบภาคนี้เนาะถึงแม้ว่ามันจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป แต่ก็ถือว่ามันก็แลก ก็คือใจแลกใจนั่นแหละครับ ก็คือคุ้ม มันก็คุ้มอ่ะ อ่ะ deck ของยูยูก็จะมีประมาณนี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอให้เล่นการ์ดกันอย่างมีความสุข และถ้าใครอยากเล่นจริงๆ ในเกมนี้ มีเกมนี้ก็มาเล่นกันได้ ผมก็ยินดีเล่นนะ ในวันที่ผมว่างนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวชิ่งไปก่อน หลังจากนั้นก็บ๊ายบาย